ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายหลายคน โอ้ย เมื่อยดิ ขุดหน่อไม้นี่ คิดว่าหน่อไม้นะ คิดว่านะ เดี๋ยวให้เอฟซีเบิ่งเป็นพยาน ค่อยว่า ค่อยว่า ค่อยว่ามันหน่อไม้นะ ใช่หรือเปล่าไม่ทราบอะนะ ขาวๆนี่ แม่นบ่เนี่ย หรือหรือคืออะไรเนี่ย หน่อไม้นะ แม่นบ่วะ หน่อไม้ตาเต่าตาแลนบ่ โอ้ย มันจะได้ต้มไปมา นี่หน่อไม้เนาะ โอ้หน่อไม้บ่งาม ขุดลึกซะได้ยายเกือบจะเป็นลม เนี่ย อีหลีดู กังๆอยู่ โอ้ย มันอยู่ตรงไหนวะเนาะมันนั่นน่ะ ห้องแท้ๆว้า ยายขุดหน่อไม้ก่อนเด้อ เอฟซี ลุ้นได้ได้บ่ไหวละ มันแม่นอยู่บ่ติ แม่นอยู่ นี่ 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 คุณแป๊ก นี่ เก่งบ่ยายนี่ นี่ โอ้ ได้หนึ่งหน่อแล้วนะคะ จะได้อีกไหม สงสัยไม่ได้ ต้องขุดเบิ่งก่อน โอ้ย ยายก็ขุดหน่อไม้เมื่อยแท้ อยู่ตรงนี้ยังบ่เสร็จอยู่เลย ยังบ่ได้ ได้สองหน่อ โอ้ย แล้วจะเอาตรงนี้ โอ้ย ลึกมากเลย เดี๋ยวละ โอ้ย เมื่อย เบะเอ้ย อยู่ใต้พื้นดินพู้น เมื่อยแท้ๆ โอ้ หน่อขาวค่ะ ไปต้มจิ้มน้ำพริกกะปิ เดี๋ยวยายจะลุยตรงนี้แหละ แต่ว่ายังไม่ได้ลุยตอนนี้ นั่งเซาพักผ่อนก่อน เมื่อยแท้ๆ โอ้ย ผู้ ขุดมาตั้งหลายกอยังบ่ได้เหรอ ได้กอเดียวนึง โอ้ย กว่าจะ กว่าจะได้เด้อ ผู้ หนามก็เยอะแยะค่ะพี่น้อง โอ้ เมื่อยก็เมื่อยจะให้ว่ายังไงหาอยู่หากิน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าโอ้ ฝั่งนู้นก็มีอยู่ดอกแต่ข้ามไปไม่ได้มันน้ำลึก หาขุดแถวนี้ก่อน นะคะ อืม หาขุดแถวนี้ก่อน ได้สองหน่อนี่ก็นับว่าบุญหัวแล้วมันนี่นะ เมื่อยแต่แช่ อืม อุ้ยอุ้ย ได้สองหน่อแล้ว ก็นับว่าบุญแล้วเด้อคุณแป๊ก สิเว้าง่ายบอกขุดหน่อไม้มันบ่แม่นของเล่นได้ ปวดฮอดแขนพุ่น มันลึกมากค่ะ เม็ดสองเม็ดพุ่น กว่าจะได้กิน อ๋อ บ่แม่นธรรมดาได้เออแต่ถ้ามันป่งขึ้นมา ยอดมันเขียวๆอันนั้นเห็นอันนั้นบ่ต้องขุดสับเอาโลดปกเลย โอ้ย เมื่อยหลาย โอ้บรรยากาศเบิ่งแน่ผู้ เป็นตา วันนั้นยายก็มาขุดตรงนี้แหละ เขาก็มาใส่เบ็ดกบ ยายจะขุดตรงนี้แล้วมันเนี่ยเนี่ย ยายเดี๋ยวยายขอจบคลิปก่อน ยายจะขุดตรงนี้นี่น้ำขุ่นคักเลยมา นกก็ฮ้อง โอ้ย อันนี้นั้น ได้หน่อขาวๆนี่แสนจะประเสริฐเลิศสีแล้วเนี่ย เออ หน่อใหญ่เติบได้ นี่ เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่เจ้าเห็นอยู่บ่นี่ นี่ อุ้ยอันนี้นะสับผิดว่าสับเอาอ่อนโพดไหม หน่อเขียวแล้วเนี่ยปลายมันนะ อุ้ยกว่าจะได้นี่แทบเลือดตาก็กระเด็นค่ะ โอเคค่ะประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดติดตามคุณยายหน่อยเด้อ ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย thank you มาริกูดจุดกระดิ่งค่ะไปก่อนเด้อปูนปูน